Alexgust ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมยุทธนาชัยเขต
ครับผม
นามปากกา Alexgust
ครับผมวันนี้เป็น mini solo เนาะ
ใช่ครับเป็น
ชื่องานอะไรมีชื่อด้วยของเรา
เอ่อ
นิทรรศการของเรา
งานชื่อเอ่อ Shibari and Her
ชิบริคืออะไรอะครับ
ชิบริก็คือศิลปะการมัดเชือก
อืม
อีกแขนงหนึ่งของเอ่อที่เขากำลังเป็นที่นิยมในช่วงเวลานี้ด้วยและที่ผ่านมาด้วยสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นเครื่องพันธนาการ
อืม อืม
เอ่อต่อมามันกลายเป็นงานอาร์ตมันเป็นเครื่องพันธนาการที่แบบว่าเครื่องทรมานอะไรประมาณพวกนี้เสร็จแล้วมันพัฒนามากลายเป็นงานอาร์ตต่อหลังจากนั้นมันกลายเป็นแบบเอ่อเรื่องของเซ็กเป็นแบบของคู่รักอะไรประมาณพวกนี้ฮะ
เรื่องอะไรก็แล้วแต่ไปนะแต่จริงๆชิบริเป็นเทคนิคครับเหมือนเป็นชื่อวิธีการผูกเงื่อนเนาะ
อ่าผูกเชือก
ซึ่งซึ่งมันจะรัดแน่นหรือมันจะอะไร
จริงๆมันตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะผมก่อนที่ผมจะวาดรูปเนี่ยผมได้ทำการแบบไปเรียนเวิร์กช็อปมาไปศึกษามากับท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นชาวฮอลแลนด์
ศึกษาอ่า อ่า
เอ่อคุณแดเนียลขอเอ่ยนามชื่อนะครับเอ่อแล้วก็ผม
ครับผม เอาเข้าสว่างสว่างหน่อยอ่าเอาอ่าครับผมพูดเลยต่อเลย
อ่า ผมก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมันเอ่อที่ต้นต้นขั้วของการที่เกิดแรงบันดาลใจที่ไปเรียนชิบาริเป็นเพราะว่าผมอยากเขียนรูปแต่ผมอยากจะเข้าใจความหมายโดยลึกซึ้งประมาณนึงผมอาจจะไปเรียนทำเวิร์กช็อปเพื่ออยากให้รู้ว่าเออมันมีความหมายอะไรแล้วมันอันตรายแค่ไหนผมก็ไปเรียนมากับอาจารย์ท่านนี้ก็เอ่อท่านก็บอกว่าอย่างเช่นบริเวณที่เป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นจุดอันตรายของร่างกายอ่ะเขาก็จะรู้เขาก็จะไม่ไปผูกบริเวณนั้น
อืม อืม
แม้กระทั่งมีการแสดงโชว์ก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่เสมอเลยสมมติว่าคุณไปจัดปาร์ตี้คุณไปอะไรเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ข้างๆแล้วจะคอยบอกครับถามว่าตรงนั้นเกิดการชาไหมเขาก็จะคลายตรงนั้นเขาจะมีการ
อืม อืม
safety ตลอดก็เลยบอกอ๋อเขามีการแบบ support กันแบบเออเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยแบบว่าเออแล้วก็ชอบด้วยชอบในศิลปะการมัดเชือกของเขาเพราะว่าเขามีการร้อยเรียงที่แบบถ้าผมจะเปรียบเทียบก็เป็นเหมือนว่าเหมือนร้อยดอกพวงมาลัย
อืม
หรือเอามารวมกับการมัดเชือกประเภทต่างๆของงานช่างอะไรประมาณนี้เอามารวมกับเป็นงานศิลปะประเภทหนึ่งก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันสวยดีมันมันเท่ดีที่นำเอ่อเรือนร่างผู้หญิงมามีส่วนร่วมในการ
ได้
ทำงานให้มางานศิลปะให้มันดูสวยงามผมก็เลยทำเอ่อเรื่องชิบริชิบริเนี่ยขั้นตอนแรกที่ผมแรงบันดาลใจผมแรกเนี่ยเป็นเพราะรุ่นน้องผมอ่ะเขาเอ่อเขาถ่ายรูปมารูปนึงเป็นรูปนี้
อ่ารูปนี้
กับรูปนี้ใช่แล้วผมก็เข้าลงมาใน
อ่า
Facebook แล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออะไรเฮ้ยมันเจ๋งดีมันดูมีความลึกลับมันดูมีความสดิตมันมีความเท่ในในในเวลาเดียวกันก็เลยบอกว่าสอบถามเขาเขาเลยบอกอ๋อมันคือชิบริพี่ลองไป
อืม อืม
search ดูในเอ่อ
ใน Google
Google เรื่องของภาพสงครามในสมัยก่อนที่แบบมันเป็นเครื่องพันธนาการของ
ครับผม
เอ่อสงครามสงครามหนึ่งหรือว่าเป็นภาพเก่าอะฮะแล้วก็บอกว่ามีการเครื่องพันธนาการเครื่องทรมานหลังจากนั้นมันพัฒนากลายเป็นแบบเอ่อเป็นงานศิลปะเป็นงานบำบัดไปถึงอยู่ขั้นถึงแบบว่าบำบัดในส่วนของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งผมอาจจะต้องบอกว่ากลุ่มหนึ่งเพราะมึงตอนที่ผมไปเรียนมาอาจารย์แดเนียลเขาบอกว่าตอนที่มาเรียนเวิร์กช็อปในการมัดเชือกเขาบอกว่ารู้ใช่ไหมจะจะมี คนกลุ่มหนึ่งยังไม่ยอมรับอีกคนกลุ่มหนึ่งยอมรับอะไรประมาณพวกนี้เขาก็พูดประมาณนี้บอกโอเคเข้าใจเพราะว่า
อืม
เราเข้าใจในการเสพของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ศิลปะก็คือศิลปะมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันผมก็เลยว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดีก็เลยไปเรียนก่อนไปเรียนเพื่อที่จะแบบว่ามาวาดรูปเพื่อให้รู้สึกตามถึงแม้ผมไปเรียนแค่ขั้นพื้นฐานแต่ผมก็ รู้สึกได้ประมาณหนึ่งผมก็เลยว่าอ่ะอันนี้เรามีความเอ่อเรามีความรู้สึกกับสิ่งที่เราทำแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เริ่มวาดการวาดของผมเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยผมจะให้ความสำคัญกับเรือนร่างผู้หญิงอีกครึ่งหนึ่งผมจะให้ความสำคัญกับเชือก
อืม อืม
เพราะการเขียนเชือกผมอะ มันผมให้ความสำคัญกับมันมากผมเลยเสียเวลาในการเขียนเชือกให้รู้สึกว่าเฮ้ยการมัดของเขามันมีการสอดคล้องมันมีงานเป็นงานศิลปะประเภทหนึ่งที่แบบว่าบางทีมันรัดมัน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 ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าไปจุดนี้อยู่ในจุดที่อันตรายอ่ะมันจะแบบว่ามัดเพื่อให้แบบว่าสวยงามแล้วก็สามารถที่แบบเคยเห็นภาพที่เป็นลักษณะว่าผู้หญิงห้อยตัวหรือว่าเป็น
อืม อ่า
เป็นลักษณะนี้พวกนี้เขาจะมีการ safety เขาจะมีจุดที่แบบว่า support เขาเสมอเลย
เข้าไปเลยเข้าไปยืนตรงกลางอ่าประมาณนั้นอ๋อเป็นห้อยตัวมาแล้วก็กระเชือก
ฮะ ช่วงบริเวณพวกนี้ ใช่ แม้กระทั่งการห้อยตัวลักษณะต่างๆซึ่งแบบเป็นการโพสท่าของการการทำงานศิลปะประเภทนี้โดยมีความเป็นเรื่องร่างผู้หญิงบวกกับ เชือกที่มีการผูก
อืม
ซึ่งมันมีความรู้สึกว่ามันมันไม่มีความรู้สึกว่ามันรัดจนแบบเป็นอันตรายอ่ะมันเป็น
ครับผม
มีความรู้สึกมัน safety ดูแล้วแบบเฮ้ยมันเขาไม่รู้สึกแบบเออ มันเจ็บอะไรมากมายมันอาจจะมีร่องรอย
อ่ามีรอยกดทับนิดหน่อย
นิดอะไรนิดหน่อยจน ใช่ภาพชุดนี้เป็นเป็นงานของผมเมื่อปีที่แล้วซึ่งผมทำเสร็จไปชุดหนึ่งการการการเอ่อความรู้สึกของผมมีความรู้สึกว่าภาพพวกนี้ก็ดีหรือว่างานศิลปะที่ผมเห็นทั่วไปเนี่ยจะเป็นภาพถ่ายก็ดีเป็นภาพวาดเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเป็นการโพสท่าแล้ววาด เอ่อผ่านการเหมือน ลอกจากรูปถ่ายทีนึง
อ่าวาง composition แล้วมา
จนมาแบบ ใช่ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อมันจะจบแค่นี้เหรอผมจนกระทั่งวันหนึ่งผมได้แบบเอ่อไปไปเชิญนางแบบเพื่อที่จะมาถ่ายรูปมีคนสมัยก่อนก็จะเป็นลักษณะแบบว่าถ่ายรูปนางแบบ
ครับผม
เพื่อที่จะเอาได้ต้องการโพสเพื่อมาทำงานเสร็จแล้วผมก็เชิญนางแบบมาสองท่าน
เอาไว้ อ่า อ๋อ
เสร็จแล้ว ท่านท่านหนึ่งอ่ะเขามาอีกท่านหนึ่งไม่ได้มาเอาก็ทำยังไงดีผมก็เลยให้นางแบบคนเดียวกันเนี่ยถ่ายรูปโพสท่าท่าท่าหนึ่งเป็นผู้หญิงคนนี้แล้วก็โพสอีกท่าหนึ่งเป็นผู้หญิงคนนี้เสร็จแล้วผมก็เข้า
อืม อืม อืม
Photoshop แล้วตัดต่อมารวมกันทำให้ผมพอพอเห็นภาพใน Photoshop ที่ผมตัดต่อเสร็จแล้วผมก็แบบ เฮ้ยเราสามารถตีความใหม่ได้โดยผมพูดคุยกับทางนางแบบด้วยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราเห็นตรงกันว่าเฮ้ยเราอยากให้ความรู้สึกว่ามันเป็นแบบว่าให้ตัวเองลงโทษตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำมาแล้วก็ผ่านการทำ
อืม
SHIBARI ผมที่ผมเลือกผู้หญิงกับผู้หญิงเป็นเพราะว่าผมชอบเขียนผู้หญิงผมไม่ชอบเขียนผู้ชายมันก็เลยแบบ
อืม ใช่ ใช่ อเล็กวาดผู้หญิงสวยมาก
<laughs> งานชุดแรกของผมอะผมจะทำเรื่องออฟเพอร์เรื่องที่เกี่ยวกับ
ใช่ อ๋อเผลอก็เป็นเรื่องผู้หญิง
เพศหญิงเหมือนกันใช่ผู้หญิงแก่งเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผู้หญิงอะผู้ชาย
ผู้หญิงเก่ง อ่าอันนี้เป็นของเปล่า
แข็งแรงแต่ผู้หญิงอะแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายทั่วไปเห็นกัปตันอเมริกาเป็นฮีโร่เห็นซูเปอร์แมนเป็นฮีโร่แต่ผมเห็นแม่ผมเป็นฮีโร่ผมก็เลยเลือกเพศหญิง
อืม ได้แล้วก็
สร้างมาในลักษณะเป็นแบบ
นำเสนอไปสอดสอดคล้องอันนี้ก็วาดอันนี้เป็น
อ่า
drawing ส่วนใหญ่เป็น drawing หมดเลย
ใช่ใช่ใช่เป็นใช้ปากกาเขียนครับ
ปากกาเขียนเลย
แล้วก็จะมีสีเพราะผมต้องการเน้นตรงเชือก
อ๋อ
โฟกัสไปที่ตรงเชือกมากๆก็เลยบอกว่าจะเป็นเอ่อคนถูกมัดกับคนมัด
โอ้อันนี้เป็นสองภาพต่อกันนะข้างบนก็เป็น
มันจะมี อ่าใช่
drawing เป็นปากกา
ใช่ภาพนี้ผมผมผมได้ขออนุญาตศิลปินเอ่อ ศิลปินผู้หญิงท่านหนึ่งมาบอกว่าผมขอเขียนรูปนี้นะเขาโอเค
เป็นรูปเขาเหรอ
อ่าเป็นรูปเขาเลยเป็นเขาทำการแสดงชิบริเขาเป็นนางแบบ
อ๋อ ครับ โอเคเขาทำการแสดงอยู่แล้วเราก็บันทึกภาพไปแล้วก็มาถ่ายทอดออกมา
อ่าเขา อ่าแล้วขออนุญาตเขาบน ไอ จี เออเดี๋ยวผมขออยากเอามาเขียนนะ ผมก็เลย
แล้วก็เห็นภาพไปยัง
เออเขาเห็นแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีงานงานเมื่อไหร่เชิญเขาด้วยนะก็เลยแบบ
โอเคไหม เอาถ้าเกิดคนซื้อไปอ่ะอดอะสิ ภาพนี้
<laughs> ก็ไม่เป็นไรบางทีคนเขา
ได้ ส่วนส่วนภาพนี้สวยจังเลยอ่ะก็คือคือมาจากที่ว่าเพื่อนส่งมาให้
นะ นี่คือรูปแรกใช่รูปแรกเลย
รูปแรกเขานั่งแล้วเหมือน
ผู้หญิงคนนี้
คือโดนมัดก็จริงแต่ว่าดูเหมือนเย้ายวนดูเหมือน
ใช่
กำลังเรียกร้องให้เข้ามา
ใช่ และที่และที่สำคัญที่แบบเขาเอาผ้าปิดหน้าอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบเฮ้ยมันคืออะไรแต่มันก็คือน้องสาวผมนี่แหละคือรุ่นน้องผมนี่แหละ
อ่า มันก็เลยน่าค้นหา อ๋อเรามาจับอย่างนี้ให้เขาใช่ไหม
อ่า ใช่แล้วผมก็แบบ
เหมือนเหมือนนั่งอยู่
ภาพประทับใจภาพนี้จะภาพนี้เป็นภาพเดียวกัน
เป็นภาพเดียวกันแต่ว่าถ่ายทอดในสองความรู้สึก
อ่าเป็นภาพเดียวกันคนละอารมณ์กันคนละช่วงเวลากันในการทำงาน
อ๋อ อันนั้นเป็นแบบเป็นผ้าหนาหน่อยอันนี้เป็นแบบผ้าอันนี้โอเคนะอันนี้ได้อารมณ์แบบพอเป็นขาวเทาดำมัน
ใช่ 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 ลายเส้นวิธีการลายเส้นผมเขียนปากกาใช่ใช่
เป็นขาวเทาดำแล้วมันดูมีอารมณ์ส่วนภาพเนี้ยล่ะอันเนี้ยอันนี้
อันนี้สำคัญเลยคือที่ผม หลงรักรูปนี้
อันนี้เป็นขาวในดำใช่ไหมครับ
ใช่จริงๆมันเป็นภาพถ่ายของของของการแสดงชิบริ
อ่า ครับผม
สถานที่หนึ่งซึ่งผมไปขออนุญาตเข้ามาเหมือนกันก็คือแบบว่ามันเป็นภาพที่แบบมีฉากมีอะไรเรียบร้อยแต่ผมต้องการ เอ่อผมหลงรัก
โฟกัส อ่า
ภาพนี้ตรงที่แบบแสงตกกระทบที่มันแบบว่าสาดมาจากด้านบนแล้วก็จะมีด้านด้านบนที่สว่างด้านด้านล่างที่มืดผมก็เลยต้องการแบบ
อ่า
feel อารมณ์ประมาณนี้ในการถ่ายทอดออกมางานโดยที่ไม่มีฉากไม่มีอะไรต้องการความมืดผมมีความรู้สึกว่าภาพนี้มันมีความเหมือนทรงพลังมัน
อ๋อ
มันมีความเอ่อ มันมีความซาดิสมันมีความ
ใช่
สวยงามมันมีความแบบ น่าค้นหา ผ่านลายเส้นวิธีการเล่าเรื่องของผมผมก็เลยถ่ายทอดออกมาเป็นงานลักษณะนี้ซึ่ง
ได้ แล้วแล้วพอมันเป็นขาวบนดำมันยากไหมยากกว่า
ใช่ครับผมมันมันยากกว่ามันก็คือเหมือนมันเหมือนวิธีการที่ผมตอนสมัยเรียนศิลปากร ก็จะเล่นเรื่องของเรื่องของแสงและเงาวิธีการเทคนิคในการเขียน
วาดแสงก็คือ
drawing ประมาณประเภทหนึ่ง
อ่าวาดแสงประมาณนั้นใช่ไหมฮะมันคืองานวาดแสงแต่คนออกมาสวยเนาะแล้วก็
ใช่บางที ใช่ ครับผมต้องการให้มันดูแบบละมุนในขณะเดียวกันก็ยังมีความแบบ มีมีความแบบซาดิสมีความแบบลึกลับให้ค้นหากับภาพ
อันนี้ background ดำดำเองหรือว่าทำให้มัน
ดำเองจงใจ
จงใจให้มันดำแล้วก็
เพราะผมต้องการให้เป็นแสง
แล้วอันนี้เป็นเทคนิคอะไรครับเป็นสีชอล์ก
อ่า อาใช่เป็นสีชอล์กไปแล้วก็เป็นใช้ ดินสอสีในการเขียนแล้วก็สีอะคริลิกตบน้ำหนัก
อ๋อแต่ว่าคือเทคนิคสีไม้แหละว่างั้นน่ะประมาณนั้น
อ่า อ่ามีความเป็นสีไม้นิดๆแล้วก็ใช้สีอะคริลิกทำให้มันละมุนบริเวณที่เราเห็น
สวยครับ เห็นเห็นเห็นแสง
อ่าให้มันมีความละมุนไม่ให้เห็นแค่เส้นอย่างเดียว
อ๋ออาจจะนิดนึงอ่ะตัวนี้มีอะคริลิกนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะไม่ได้รู้สึกมาก
อ่าอ่า เพราะผมใช่
ส่วนตัวเชือกก็โอเคเนาะโอ้ได้อารมณ์
เพราะผมจะชอบเรื่องเส้นมากมีความรู้สึกสนุกกับการเขียนเส้นผมจึงได้เขียนปากกางานผมจะเป็นโดยส่วนใหญ่จะเริ่มจากปากกาหมดเลยที่มันโดนทับไปบางส่วนเพราะว่าใช้สีอะคริลิกทับลงไปบางแต่ตอนนี้เข้าไปดูในผลงานลึกๆเชิญเข้ามาดูได้นะครับจะสังเกตว่างานผมเป็นปากกาปาร์เกอร์หมดเลย
อ่า อืม ปากกาแบบปากกาที่เราเขียน
อ่า ใช่ทิ้งปล่อยทิ้งปล่อย
เขียนสมุดจด
ชะนั่นเลยครับปากกาปาร์เกอร์เลย
บันทึกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ลงหนาๆไปบางจุด
ใช่
สวยครับ
ต้องการความสดของเส้น
ส่วน
ความดิบความแบบ
ส่วนเชือกนี้ลงสีนิดนึง
ใช่ลงสีให้มันดูมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องการโฟกัสไปที่เชือกนะและ
เราเน้นให้เด่น
movement ต่างๆของเส้นผมของทิศทางของเอ่อสีหน้าสีตาของตัว
อ่าสวยครับ
เอ่อตัวศิลปินตัวคนมัดกับคนถูกมัด อยากให้มันอยู่ในเรื่องอารมณ์ไม่ใช่ว่าเอ้ยท่านถ่ายรูปมองกล้องแชะอะไรประมาณพวกนั้นน่ะแบบภาพพวกนี้สังเกตผมจะมีอารมณ์ร่วมกับการ
อ๋อ ใช่ใช่
กับภาพให้รู้สึกว่า รู้สึกถึงในสิ่งที่เขากำลังกระทำ
ภาพนี้ ภาพนี้มีมีผีเสื้อมี installation ด้วย
อ่า ไอ้ภาพนี้จะเป็นแบบว่ามันเป็นงานออฟเพอร์ที่ทำในเรื่องของผู้หญิงที่เป็นฮีโร่ในอุดมคติของผมสังเกตว่าผู้หญิงของผมจะเอ่อคอยาวหมดเลยเพราะผมต้องการให้ผู้หญิงของผมเนี่ยดูเท่ดูสง่าดูคอระหง
อ่าอ่า
เพราะว่าไม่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 ผมไม่ต้องการให้คนที่เสพงานผมอะมองว่างานผมอะเป็นการเขียนโปรเตสผมต้องการให้มันเป็น illustrate
อ่า
มันเหนือจริงนิดนึงแล้วมันมีความรู้สึกว่าเป็น เอ่อแฟนตาซีนิดนึง
อ๋อก็เลยมีส่วนคอที่มีพื้นที่อันนู้นเห็นชัดเลยเนาะ
อ่า อ่าใช่ ใช่ครับก็นี่ก็คือความ strong ของผู้หญิงผมต้องการที่จะโชว์ในส่วนตรงนี้สิ่งที่ผมไม่อยากวาดแต่ผมจะใช้เป็น
ได้
magnet
เอาเป็น magnet เป็นผีเสื้อ
อ่าเป็น magnet ใช่ผมจะเป็นแม่เหล็กฝังไว้สามารถเคลื่อนย้ายได้
อ่าติดไว้ ไม่เป็นไรครับอันนี้เข้าใจแล้ว
ตำแหน่งอะไรประมาณพวกนี้เพราะ
ก็มันก็มีมิติขึ้นมา
อยากอยากให้มัน
ได้
ดู สนุกมากขึ้นก็เลย
ส่วนอันนี้ล่ะซีรีส์นี้สี่ห้าภาพนี้
ซีรีส์เนี่ย <laughs> ทีเนี้ยผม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 ได้ไอเดียผมสนุกกับการผมอาจจะอยู่ในยุคของเฉินหลงหนังกำลังภายใน
อืม
หรือว่าอะไรประมาณพวกนี้ที่มันเป็นแบบว่า เอ่อเคยดูหนังจีนไหมที่เขาจะมีตำราเปิดมาตำราจะมีท่าลำท่า
อ่า อ่าอ่า
อะไรประมาณพวกนี้เพื่อให้เอ่อนัก ลูกศิษย์อ่ะได้ มีท่าฝึกวิทยายุทธไอ้ตรงนี้ผมก็ได้อารมณ์ออกมาจากตรงนั้นครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งก็คือผมไม่ต้องการให้เชือกกับผู้หญิงอ่ะ
ครับผม
ส่วนใดส่วนหนึ่งสำคัญกว่ากันสังเกตว่าภาพผมมันผู้หญิงแต่ละภาพเนี่ยจะเป็นการเจาะโฟกัสเหมือนประมาณภาพถ่าย
อืม อืม
เราจะไม่จำเป็นต้องเห็นทั้งหมดเราเห็นแค่เป็นบางมุมโฟกัส
ไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าไม่จำเป็น อ่าไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าไม่จำเป็นแต่รู้เป็นผู้หญิง
ใช่ ใช่ ใช่วิธีการมัดเชือกมันเหมือนกับเพราะผมก็มาเรียงร้อยแล้วก็มาวางลักษณะเป็นแบบให้มันดูมีความรู้สึกว่า มันมีความ ความ movement ต่างๆไม่ใช่แบบอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงๆอาจจะแบบว่ามีการขยับขึ้นลงไปตามจังหวะของมัน แล้วก็อย่างเช่นภาพนี้ที่ผมชอบอีกชอบรูปรูปนี้ก็คือ ผมมีความรู้สึกว่าภาพนี้มันเจ๋งดีตรงที่แบบเรา โยคะกับชิบริมารวมกันซึ่งเขาก็ทำแหละแต่ผมว่าเฮ้ยมันเท่ดีผมก็เลยบอกว่าอยากถ่ายทอดมันออกมา
อ๋อ โยคะชิบลิแล้วก็ห้อย่ตัวประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ใช ใช่เลยหลงรักภาพนี้พิเศษส่วนภาพพวกนี้ผมก็จะทำเป็นงานลักษณะแบบว่าให้เห็นวิธีการหลากหลายอย่างเช่นภาพนี้อาจจะเป็น
อืม
realistic นิดนึงภาพนี้จะเป็น illustrate หน่อยนึงภาพนี้จะเป็นเหมือนภาพภาพจริงๆภาพที่เหมือนเขียนสีน้ำมันภาพนี้ก็จะเป็นแบบว่าโชว์ลายเส้นภาพนี้ก็จะ expressionist แบบเขียนแบบฉับไว
อ่าอันนี้เป็นเทคนิคอะไรครับทั้งหมดอะคริลิก
แต่อยากให้มันดูแบบ ปากกาแล้วก็สีอะคริลิกเหมือนเดิม
ปากกา อ๋อเป็นลงด้วยปากกาอย่างที่บอกก่อนแล้วก็
ปากกาแล้วก็สีอะคริลิกใช่
ก็คือลงเหมือนกับสเก็ตร่างก่อนด้วยปากกาทั้งหมดสวย
ใช่ แต่จริงๆงานงานปากกาผมนี่คือผมไม่ได้สเก็ตแค่เป็นแบบเป็นแค่ร่างนะผมเอาเป็นจริงจังเลยผมต้องการโชว์ให้เห็นในเรื่องของ ปากกาผมที่ผมเขียนเลย
อืมเห็นลายเส้นเห็น
ผมจะเขียนปล่อยเขียนปล่อยเขียนปล่อยแล้วก็แบบแต่ผมก็ให้ความสำคัญกับผู้เรือนร่างผู้หญิงกับเชือกเนี่ยห้าสิบห้าสิบ
ทำไมทำไมถึง
เพราะว่าผมไม่ต้องการให้แบบว่ามองไปในเรื่องของ
อ่า
เอ่อเพศเรื่องของ
อ่าอย่างอื่น
เซ็กมากแต่ผมอยากให้แบบว่าให้ความสำคัญกับเชือกความสวยงามของเชือกการถักทอการเรียงร้อยมันมันช่างเหมาะเจาะมาท่องจังหวะที่แบบ ที่สวยงามเขาเขาต้องคิดมาเขาต้องแบบว่า ทำมาให้มันดูมีความรู้สึกว่าเออมันมี เชือกการมัดเชือกก็เป็นศิลปะได้นะไม่ใช่มัดเพื่อแบบผูกของแต่มันสามารถทำเป็นงานศิลปะได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เราสามารถทำงานให้มันเป็นงานหัตถกรรมหรือว่างานฝีมืองานอะไรพวกนี้นะครับทำให้เราดูน่าสนใจมากขึ้น
ครับผม อืม ได้
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเชือกอย่างอื่นก็ได้แต่เพอของผมชอบ เชือกกับผู้หญิง
ได้แล้วทำไมทำไมชอบวาดผู้หญิงสาเหตุเพราะ
ผมก็เลยเลือก สิ่งพวกนี้ เอ่อผมว่าว่าผู้หญิงมีคนมองมากกว่า
อ่าผู้หญิงสวย
<laughs> พูดติดตลกนะครับผมว่าเขียนผู้หญิงสวยสุดละการผมอาจจะเริ่มต้นจากการเขียน
คอยไข่คุณแม่
เอ่อเรียนช่างศิลป์มาเรียนศิลปากรมาผมจะเขียนนูตแล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย รูปร่างจริงๆผู้ชายก็เขียนผมผู้หญิงก็เขียนแต่ผมอาจจะเป็นเพราะผมเป็นผู้ชายมั้งผมก็อยากเขียนผู้หญิงเรื่องธรรมดาประมาณนี้ครับผมว่าการเขียนผู้หญิงมันมันตอบจริตผมได้มากกว่าก็เลยแบบว่าเลือกทำงานที่เกี่ยวกับผู้หญิงแม้กระทั่งภาพพวกนี้สังเกตว่าผมจะไม่มีวาดผู้ชายกับผู้หญิงเลยผม
อืม อืม อืม
ผมอยากเขียนผู้หญิงกับผู้หญิง
ให้เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเลย
ใช่ดีกว่า
ภาพนี้สวยจริงๆเลยเนาะ
อ่าขอบคุณครับไอ้เรื่องพวกนี้ผมต้องการเนี่ยแหละที่บอกการให้ ตัวเองลงโทษตัวเอง
แล้วแล้วอะไรก็ใช้ผีเสื้อมาเป็น
คุณแม่หรือว่าเพศหญิงแต่ชุดที่สองของผมที่ผมทำเนี่ย Of Her สองเนี่ยก็คือผมทำมาตั้งแต่ Of Her หนึ่งทำไปคู่กันแล้วล่ะผมผมเอ่อชิบาริเนี่ยผมทำคู่กับเอ่อ Of Her ไปแล้วแต่ผมทำแค่น้อยชิ้นแต่หลังจากนั้นปุ๊บพอผมทำแสดงงาน Of Her เสร็จแล้วปุ๊บผมก็ทำขยายขยายการทำชิบาริต่อยาวมาเริ่มจากสิ่งพวกนี้ที่ที่ผมได้เคยพูดก่อนไปก็คือเอ่อผมทำในเรื่องของ
อืม
เอ่อการโพสท่า วิธีการที่ยังไม่ได้ผ่านการตีความอย่างลึกซึ้งจนจนที่ผมมาเอ่อมาเจอ
อ่าวิธีการ
เอ่อสิ่งที่ผมเล่าไปเหมือนกันก็คือภาพนี้ก็คือเป็นเป็นการแบบเอ่อค้นพบเจอโดยบังเอิญคือแบบโดยเพราะว่านางแบบคนไม่มาผมก็เลยให้นางแบบคนหนึ่งมาถ่ายรูปท่าเดียวกันนี้แล้วก็ตัดต่อ
อืม ครับผม ก็เป็นการค้นพบ ได้
Photoshop แล้วเกิดเป็นไอเดียว่าเฮ้ย นี่แหละการให้ตัวเองลงโทษตัวเองเราต้อง ใส่เอ่อความหมายปรัชญาอะไรลงไปอย่างหนึ่งเพื่อแบบให้คนคนอาจจะมาดูดูเสร็จแล้วรู้ว่าเออในอดีตเราเคยทำอะไรผิดพลาดแต่เราไม่ต้องบอกใครเราแค่ดูภาพแล้วในใจแล้วก็คิด
อ่า ก็ตีความไป
ตีความไปในในส่วนของตัวเองเราเคยเอยนอนดึกอย่างที่ผมบอกไปเคยทำร้ายตัวเองเคย เอ่อไม่สนใจตัวเองมากอะไรประมาณพวกนี้ก็นี่ให้ตัวเองลงโทษตัวเองเลยตัวเองก็จะรู้ตัวเองว่าตัวเองได้เคยทำอะไรไปบ้างจะได้มีสติจะได้มีความ
ก็แล้วแต่ไปอ่า ได้
ยั้งคิดแล้วก็มารักตัวเองมากขึ้นโดยประมาณพวกนี้
ได้อ่ะอันนี้เข้าเข้าไฟนิดนึง ได้ครับผม
เออประมาณพวกนี้ครับ
คือคือช่วงนี้ Alexgust ก็ทำเรื่องไอเนี่ยไอ้วัดเชือกนี่ต่ออยู่
อ่ายังทำอยู่ครับผมเขายังยังแต่อนาคตเนี่ยผมอาจจะแบบสนุกต่อไปเรื่อยๆอย่างเช่นชุดแรกผมทำทำเรื่องเกี่ยวกับออฟเพอร์
อ่ายังยังทำอยู่เพียงแต่ว่า อืม
แต่ต่อไปผมทำเออปัจจุบันผมทำ SHIBARI อนาคตผมอาจจะไปทำเรื่องแฟนตาซีมากขึ้นก็ได้เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมยังสนุกกับปากกาผมยังสนุกกับลายเส้นวิธีการที่แบบผมอยากใส่รายละเอียดลงไปผมในสไตล์ผมเองเลยจริงๆผมไม่ได้เป็นคนทำงานรายละเอียดมากมายนะแต่ผมว่าการใช้ปากกามันพอมันเขียนไปเรื่อยๆมันเป็นการ contour ที่สนุก
อืม คือ มันคล่อง คือมันคือ basic ของการ drawing เลยใช่
อ่าด้วยผมอาจจะมีทักษะตรงนี้มาช่วยในการทำงานส่งให้งานผมเอ่อเป็นที่รู้จักเป็นที่ชื่นชอบของคนบางกลุ่มก็ผมก็ดีใจแล้วแค่สิ่งที่ผมทำ
ใช่ ได้แล้วแล้วก็
ขึ้นมา
เห็นบอกว่าวาดสดด้วยเดี๋ยวก็จะมีงานสิบเก้ายี่สิบ
อ่าใช่ผมวาดสด ใช่ใช่
ที่ที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะมาวาดสดเพราะเราเจอครั้งแรก Alexgust ก็ยังนั่งวาดรูปอยู่
อ่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยผมตอนนี้ผมวาดทางออนไลน์แล้วเพราะสมัยก่อนเนี่ยผมวาดที่เมกะบางนาแต่คราวนี้ผมผมไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าผมผมเปิดแกลเลอรี่เองอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์
วาดรูปหมา ให้ อ่า อ่า ได้ อ่าอ่าฝากนิดนึงแกลเลอรี่ชื่ออะไรยัง
ผม อ่าแกลเลอรี่ผมอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะครับชื่อ Alexgust แกลเลอรี่
อะไร
จะมีศิลปินในสังกัดผมอ่ะเอ่อผมพยายามเอ่อดึง ศักยภาพดึงความสามารถของศิลปินที่เขาขาดโอกาสในการแสดงงานเขาขาดความมั่นใจเขาแบบเขาไม่รู้จะไปติดต่ออะไรยังไงซึ่งผมจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น
อ่า
แกลเลอรี่ที่แบบเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่า
ศูนย์กลาง อ่าช่วยเหลือ
สามารถมองสิ่งที่ศิลปินที่ผ่านมือมาผมมาที่อยู่ในกลุ่มผมเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นงานอ่ามันเป็นงานของเขาเขาเขานั่นแหละแต่ทุกคนที่ผมรวบมานี่คืองานศิลปะของผมที่ผ่านมุมมองผมมันมีคำคำหนึ่งที่รุ่นพี่ผมเคยบอกไว้ที่ศิลปากรบอกว่ามึงอย่าเอางานมามามามั่วๆนะมันเป็นหน้าตาแกลเลอรี่มึงอ่าโอเควันนี้ผมเข้าใจผมก็เลยบอกว่า
เรามองเห็นเอกลักษณ์อ่า ก็คือคัดเลือกด้วยเรากันเลือก
คัดเลือกด้วยดูประมาณนึงว่าคุณสามารถไปต่อได้ไหม แกลเลอรี่ผมก็จะเปรียบเสมือนเป็นแบบการอนุบาลปลานะเสร็จแล้วปล่อยเขาลงน้ำหลายๆคนเติบโตไปได้ดีๆผมก็ชื่นใจแล้วผมก็แบบเออเป็นที่แบบว่าเพราะผมอยากจะช่วยน้องๆอยากรู้เฮ้ยบางคนเขาแบบว่ามันไม่มีพื้นที่ให้เขาจริงๆแล้วแบบเพิ่มผมได้รับมอบหมายจากทางห้างให้มาดูแลแกลเลอรี่ทำให้ผมว่าอยากจะช่วยน้องๆละผมไม่จำเป็นต้องต้องรวยหรอกแค่แบบว่าอยากให้เขาได้มีพื้นฐาน
ได้ อ่า ได้ ให้มีพื้นที่
ใช่มีพื้นที่มีพื้นฐานให้เขามีประสบการณ์ว่าอ๋อการจัดแกลเลอรี่มันต้องทำอะไรมันต้องยังไงคุณจะต้องเตรียมอะไรในความพร้อมก่อนที่คุณจะมาแสดงงาน
อ่า อ่า
ในการที่แบบว่าพวกพบปะพูดคุยกับคนที่มาเสพงานคนที่เขามาดูงานแล้วเราจะ present ยังไงเพราะศิลปินเดี๋ยวสมัยนี้มันต้องพูดได้ด้วย
ได้
ไม่ใช่แบบ
เข้าใจ
เก๊กนั่งเงียบคุณจะต้องสามารถที่จะ present
อืม ก็ตอนนี้ผมนัดกันแล้วแหละเดี๋ยวโปรโมทล่วงหน้าวันที่เก้าเดี๋ยวผมไปวันอังคารที่เก้า
อ่า
จะไปที่แกลเลอรี่ของอเล็กกัสตอนนี้ใครแสดงอยู่นะศิลปินชื่อ
ใช่ ใช่ ตอนนี้คุณ คุณคุณไว้คุณไว้ก็ทำงานเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ
คุณไว้
cubism ก็เลยแบบว่าความเป็นเหลี่ยมความเป็นเอ่อมองทุกอย่างเป็นเหลี่ยมในสไตล์ของเขาที่เขาเขียนสไตล์ญี่ปุ่นแล้วเขามีความใช้สีสันที่เขาไม่ได้เรียนศิลปะมาเลยแต่เขาสามารถทำได้เนี่ยคือแบบแล้วเมื่อคนเดินเข้าไปแล้วบอกเขาชอบงานเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า
คิวบิซึมอืมเป็นเหลี่ยมเป็นอะไร อ่า อ่า คุณจะฮะดีใจจังครับ
เฮ้ยผมภูมิใจมากดีใจมากว่าในมุมมองผมแววสายตาผมที่ผมคัดเด็กมาเนี่ยมันมันมัน มันตอบสนองกับ มันเข้าถึง
ได้
ผู้ผู้คนที่เข้ามาดูงานว่าเอ้ยเนี่ยคนไม่เรียนศิลปะเขาก็สามารถทำได้ถ้าเขามีความพยายาม
ได้
เอ่อเขาก็จะเป็น
อเล็ก ได้ครับผม
เอ่อ
Alexgust แกลเลอรี่อยู่ชั้นสอง
ชั้นสองโซนมันๆครับ
โซนมันมันซีคอนศรีนครินทร์
โซนมันๆเข้าไปดูได้ซีคอนศรีนครินทร์
ก็ไปเยี่ยมได้จริงๆเปิดทุกวัน
ชั้นสอง เปิดทุกวันครับผม
เพราะว่าห้างเขาเปิดทุกวันแต่ว่าเดี๋ยววันอังคารผมจะไปไปคุยกับศิลปินที่บอกนี่แหละที่ทำ cubism มานะ
ใช่ ได้เลยผมยินดีเลย
ก็ประมาณบ่ายสามก็ถ้าใครไม่ได้ไปดูก็ตามดูไลฟ์สดนี่หรือใครอยากไปดูวิธีการทำงานไปพูดคุยศิลปินก็ไปเจอกันที่นั่นได้
เออใช่ ใช่ที่สำคัญคือศิลปินผมจะมีทุกเดือนเดือนละคนเดือนสองคนสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะที่ผ่านมาผมจัดมาแปดเดือนกว่าเก้าเดือนเนี่ยศิลปินผมจะแบบว่าผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผมบอกข่าวนิดนึงคือซีซั่นหน้ามีแน่แต่ขอดูทางห้างก่อนว่าเขาตัดสินใจยังไงเพราะศิลปินผมปีหน้าเต็มแล้ว
นะครับ ทุกเดือนเปลี่ยนไปนะ เต็มตลอด ได้ อ่าได้ได้
เพราะฉะนั้นแต่ความเต็มเนี่ยผมสามารถที่แบบสับเปลี่ยนได้ทำให้แบบว่าให้ทุกคนได้มีพื้นที่ในการแสดงงานแน่นอน
ยังไง ได้ ได้ครับยังไงก็ต้องฝากติดตามสนับสนุนนะศิลปินไทยด้วยโดยแกนนำของทาง
เดี๋ยวรอดู ครับผม ใช่
Alexgust นะ
ใช่ขอบคุณครับ
ได้สำหรับงานนี้แล้วก็งานทุกงานขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ขายได้เยอะๆครับ Alexgust ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับว่างๆมานะครับ
อวยพรนะให้ขายได้เยอะขอบคุณมากที่ให้สัมภาษณ์วันนี้ได้
ว่างๆมาดูได้
อยากขอบคุณ